หนึ่งบุรุษที่เก่งกล้ามากสามารถ ผู้เปลื้องปราดในด้านการศึกษา หนึ่งคุณครูผู้มีจิตวิญญา สั่งสอนศิษย์ด้วยศรัทธาในความดี หนึ่งผู้นำผู้เลิศล้ำบริหาร ทั้งครองคนครองงานครองตนนี้ หนึ่งบิดาของลูกศิษย์แสนมากมีผู้อุทิศมอบชีวีเพื่อทุกงาน จากคุณครูที่สอนชั้นประถม สู่มัธยมในตำแหน่งบริหาร สุนทโรเริ่มต้นการทำงาน ได้สืบสานหลักปรัชญาความพอเพียง สู่บัวแก้วเกสรงานก้าวหน้า ประชาธิปไตยต้นแบบมีชื่อเสียง สารพันกลยุทธ์มาร้อยเรียง ยกชั้นเทียบเคียงโรงเรียนดัง ครามาถึงหอวังปทุมธานี พระบารมีองค์สังฆราชประกาศสั่ง ประทานบัตรยกย่องเกียรติยศดัง เป็นแบบอย่างของผู้บริหารงานวิชา ถึงธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม เร่งระดมทรัพย์กำลังให้ก้าวหน้าผอ.สุรชัย ภิญโญชีพปราชญ์ปัญญา พัฒนาสถานศึกษาสู่สากล นายสุรชัย ภิญโญชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม มีผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ หนึ่ง การมีวินัย กล่าวคือ เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยการส่งเสริม สนับสนุน และวางรากการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย จรรยาบรรณ ทั้งต่อตนเองและหน่วยงาน เป็นผู้ที่อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ตรงต่อเวลา ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ให้ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่ให้มีผลประโยชน์ซับซ้อน เป็นผู้บริหารที่สร้างความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน สอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี กล่าวคือ เป็นผู้บริหารที่มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่องาน รวมถึงเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นผู้บริหารที่มีส่วนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการส่งเสริมให้นักเรียนและคณะครูในโรงเรียนที่ได้เข้ามาบริหารงาน แต่งกายด้วยผ้าไทย เชิญวิทยากรชาวบ้านมาให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยแขนงต่างๆ เช่น โปงลาง กลองยาว แตรวง ลิเก โขน เป็นต้น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม กล่าวคือ การดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อผู้ใต้บังคับบัญชา มีบุคลิกภาพที่ดี เป็นมิตรกับครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ประหยัดอดออม ใช้จ่ายตามควร ตามสถานภาพอย่างเหมาะสม สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ กล่าวคือ การเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ จนได้รับรางวัลผู้บริหาร โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ผู้อำนวยการดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตสี่ ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำทางวิชาการในวงวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ กล่าวคือ เป็นผู้บริหารที่เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน เอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียน มอบหมายให้ครูทุกคน บูรณาการความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และอาเซียน กับการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เป็นผู้บริหารที่ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม จะเห็นได้จากการบริหารงานในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบัวแก้วเกษร จนได้รับรางวัล โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสามารถรักษามาตรฐาน โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้ยังได้รับพระกรุณา ประทานบัตรเกียรติคุณ ผู้เป็นแบบอย่างผู้บริหารที่ดี จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ สายงานบริหารการศึกษา ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนพัฒนาการศึกษา นายสุรชัย ภิญโญชีพ ปฏิบัติงาน โดยมีการวางแผนการพัฒนาการศึกษา โดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis วิเคราะห์สภาพของโรงเรียน ทั้งโอกาส และอุปสรรค รวมถึงจุดเด่น จุดด้อยของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการพัฒนา โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยเทคนิคบัวเจ็ดกลีบ อันประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ปกครองชอบ สอง นักเรียนรัก สาม กรรมการรู้จัก สี่ ครูเข้าใจ ห้า ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ หก ชุมชนร่วมสร้าง และ เจ็ด องค์กรเครือข่ายร่วมใจ ผลการบริหารจัดการศึกษาตามแผนที่วางไว้ ส่งผลให้การประเมินภายนอกจากสมศ.อยู่ในระดับดีและดีมากทุกตัวบ่งชี้ ยกเว้นตัวบ่งชี้ที่ห้า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้ในระดับปรับปรุง แต่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตัวบ่งชี้ที่ห้า พัฒนาและผ่านการรับรองของสมศ.ในปีการศึกษาต่อมา โครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา บริหารจัดการโรงเรียนบัวแก้วเกษรและโรงเรียนหอวังปทุมธานี โดยใช้โครงสร้างการบริหารสี่ฝ่าย คือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป และกิจการนักเรียน โดยประสานการทำงานด้วยเทคนิคการบริหารแบบมีส่วนร่วม บัวเจ็ดกลีบ การบริหารวิชาการ การบริหารจัดการโดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรสถานศึกษา การติดตามการใช้หลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร ผ่านกระบวนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง จากผลการบริหารวิชาการของผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ส่งผลให้การพัฒนาผู้เรียนตามตัวบ่งชี้ในการประเมินภายนอก อยู่ในระดับดีและดีมาก การบริหารงบประมาณ การบริหารงบประมาณเป็นไปด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน ทั้งการจัดคำของงบประมาณ การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และกระบวนการทางพัสดุ การบริหารบุคคล การบริหารบุคคลถือว่าเป็นหัวใจของการบริหารงาน ซึ่งสอดคล้องกับการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้เทคนิคบัวเจ็ดกลีบ ที่ให้บุคลากรทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ส่งผลให้การประเมินภายนอกรอบสาม ตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวข้อง มีผลการประเมินในระดับดีมาก การบริหารทั่วไป งานด้านบริหารทั่วไปเป็นงานที่ท่านผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นงานสนับสนุนการทำงานของกลุ่มบริหารงานต่างๆ ให้สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะงานธุรการ งานอาคารสถานที่ งานกิจการนักเรียน ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับผลการประเมินของสมส.ในตัวบ่งชี้ที่ห้า ซึ่งทำให้สมส.ประกาศรับรองคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนหอวังปทุมธานี ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนพบว่ามีจำนวนนักเรียนได้รับการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีมากสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินภายนอกในส่วนของผู้เรียนอยู่ในระดับดีและดีมากทุกตัวบ่งชี้ ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนเพิ่มขึ้นทุกด้าน ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนเพิ่มขึ้นใกล้เคียงกับคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับครู ผลการประเมินภายนอกรอบที่สาม ตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวข้องกับครูอยู่ในระดับดีและดีมากทุกตัวบ่งชี้ ครูทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ทางวิชาชีพ ผลการประเมินภายนอกรอบที่สามของสมศ.พบว่าตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารและความร่วมมือกับชุมชนอยู่ในระดับดีและดีมากทุกตัวบ่งชี้ ปริมาณและสภาพของงาน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ต้องจ้างครูอัตราจ้างเพิ่มเติมในส่วนของวิชาเอกที่ขาดแคลน ส่วนที่สอง ผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จากการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ขณะที่ผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบัวแก้วเกษร โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้รับรางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสามารถรักษามาตรฐาน โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านอกจากนี้ยังได้รับพระกรุณา ประทานบัตรเกียรติคุณ ผู้เป็นแบบอย่างผู้บริหารที่ดี จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากความมุ่งมั่นบริหารการศึกษา การพัฒนาจึงเกิดไม่หยุดยั้งสร้างเยาวชนคนเก่งให้โด่งดัง ด้วยพลังของผู้บริหารชี้นำทาง ผู้อำนวยการสุรชัย ภิญโญชีพ ดังประทีปโคมฉายให้สรรสร้าง นำโรงเรียนพัฒนาตามเส้นทาง สู่โลกกว้างทางเดินพัฒนา